นี่นะคะทุกคนนี่คือ ตู้ Parkschein นะคะ เวลาเราจะจอดรถ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็หย่อนลงไปนะคะ มี หลายภาษานะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้ค่ะ หรือว่า จะใช้เป็นการ์ดแบบนี้ก็ได้นะคะ พอ เราก็จะกดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะมีบอกว่า จอด 30 นาที ใช้1ยูโรนะคะ เราก็สามารถหย่อนลงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ แล้ว กระดาษเนี่ยนะคะ ก็จะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอา ส่วนหนึ่ง ไปแปะไว้หน้ารถนะคะ เวลาเราจะไป จะไปที่ไหนเวลา เจ้าหน้าที่มาตรวจจะได้รู้นะคะ ว่าเราจอดเวลาไหนแล้วก็ ควรจะ ออกเวลาไหนนะคะ โอเค